ดีครับ พบกันอีกครั้งกับนายแว่นลงทุนนะครับ ก็ เพจของเรา Channel เรานะครับ ก็คือต้องการที่จะให้ ทุกท่านเนี่ยมีอิสรภาพทางการเงินนะที่ติดตามเรานะครับ มีอิสรภาพทางการเงินก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ นี่เป็นจุดประสงค์ที่ผมมุ่งมั่นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะ ผมก็หวังว่าท่านจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็เพจตอนนี้เพจก็มีผู้ติดตามอยู่แสน อ่าแสน เกือบแสนสามพันแล้วนะครับก็มีคนมากดไลค์ก็ประมาณสัก เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่าไลค์นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจนะ ที่จะให้ทุกท่านเนี่ย มีสภาพทางการเงินก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ ต้องทำกันให้ได้นะครับ ต้องพยายามด้วยตัวท่านเองนะ ไม่มีใครช่วยท่านได้ ผมก็มีหน้าที่แค่ guideline ให้นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของเราวันนี้นะครับ สรุปย่ออนาคตหุ้น เอ ไอ เอส นะครับ หุ้น ADVANC นะ หุ้น ADVANC นะมาดูกันเลยนะ ไม่เสียเวลานะครับ บทวิเคราะห์เนี่ยผมก็จะได้มาจากทาง พันธมิตรของเพจก็คือหลักทรัพย์ COUNTRY GROUP นะครับ ก็จะส่งบทวิเคราะห์แบบ Exclusive มาให้นะครับ ถ้าใครอยากได้บทวิเคราะห์แบบละเอียดแบบนี้นะครับ ก็มา สมัคร คอร์สเรียนกับนายแว่นลงทุนได้นะครับ หรือว่า เปิดเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นกับทาง COUNTry GROUP ผ่านเพจนายแว่นลงทุนนะครับ ก็จะได้คอมมิชชั่นที่ถูกเป็นพิเศษ ล้านละ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่มีขั้นต่ำอ่ามาดู ADVANC กันต่อนะครับ ก็อ่ะคราวนี้มาดูนะครับว่า สิ่งที่ ADVANC กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะอ่ะถ้าเรามาดู Subscriber นะครับ Subscriber ของ ADVANC เนี่ย เอ่อดูเหมือนว่าตัว อ่า มันจะลดลงนะเดี๋ยวนะ performance เขาบอกว่า subscriber and average revenue per user นะครับ ก็คือลดลงส่วน อาร์ พี ยู เนี่ยคือยอด ยอดเขาเรียกว่าอะไรยอดยอดต่อบิลน่ะนะครับ ก็ดูลดลงแต่ว่าเขามีการ forecast ใน คิว สี่ นะว่าจะจะจะเติบโตขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่า โควิดนะครับโควิดถ้าเราดูเทียบกับปี สองพันสิบเก้า เนี่ยถือว่า แหมมันลดลงน่าดูเหมือนกันนะ นะครับเขาบอกว่าเขาบอกอันนี้เป็นการทำนาย forecast นะครับ เดี๋ยวขอ ชี้แจงนิดนึงว่า ข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องอนาคตนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ และเป็นข้อมูลที่ผมไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้วิเคราะห์ด้วยตัวเองนะ เป็นข้อมูลจาก Country Group นะครับ ซึ่งผมมาบอกเล่าให้ฟังเท่านั้นนะ ท่านต้องพิจารณาให้ดีนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีหุ้นก็ต้องศึกษาให้ดีให้ลึกนะครับ ในหุ้นที่ท่านลงทุนนะครับ เขาบอกว่า คิว สี่ เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีการ improve นะครับ ก็คือเขาบอกจะมีการเติบโตจาก subscriber ที่เพิ่มขึ้นนะ อาจจะนะอาจจะแล้วก็ มีการมาของ launch ของ iPhone สิบสอง นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ห้า แล้วก็มีการ มีคนอยากจะใช้ ห้าจี มากขึ้นอ่ะพูดง่ายๆแล้วกัน เป็นการเขาเรียกว่า improve Improve ตัว Industrial นะของของกิจการเขานะครับเขาบอกว่าเขาก็จะมีแพ็กเกจมาให้นะก็ประมาณเนี้ยพันกว่าบาท ท่านก็ไปดูนะว่าท่านอยากได้ไหมห้าสิบจิก Unlimited อะไรนะ เดี๋ยวผมพูดไปไกลๆเป็นโฆษณา เอ ไอ เอส ไปนะ ลองดูนะครับ มีแถมนู่นแถมนี่ด้วยนะ Launch ออกมาเนี่ย มันจะช่วยไหม เราก็ต้องไปติดตามนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดู breakdown รายได้ของ ADVANC นะ breakdown รายได้ของ ADVANC เนี่ยมาจาก Mobile เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มาจากอ่า SIM and Device นะครับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็พวก ไอ ซี Equipment Rental ต่างๆ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกนั้นก็เป็นอย่างอื่นนะ มันน้อยอ่ะนะ ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า Revenue ที่เขาทำนายเอาไว้นะ ของทาง Country Group ทำนายนะ เขาบอกว่า Revenue ดูเหมือนจะกลับมาเติบโตได้ในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ แต่ก็ไม่ได้โตแบบแบบดูดูแล้วจะโตระเบิดอะไรนะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะ เป็นหุ้นแข็งแกร่งนะครับ ถ้าถ้าเราดู Mobile Subscriber เนี่ย มาถึงปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็มี สี่สิบสอง ล้านเลขหมายนะ ก็ส่วน Fiber Optic เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะ ก็ประมาณ อ่า น่าจะเป็นหลักล้านนะ ล้าน ล้าน ล้านนิดๆอ่ะนะครับ ก็ถ้าดูบทวิเคราะห์เขาก็ถือว่า อ่า ส่วนใหญ่นี่เขาก็อธิบายว่า breakdown เขามาจาก mobile mobile เป็นส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ fixed fixed broadband เนี่ยก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะ เอฟ บี บี เนี่ยนะ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น digital service อะไรต่างๆนะนะครับ อันนี้จะเป็นภาพโครงสร้างคร่าวๆของ ADVANC การลงทุนเราก็ต้องรู้ที่มาของรายได้เขาว่ามาจากไหนบ้างนะ อันนี้ภาพนี้จะตอบคำถามนั้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดูสิ่งที่ Country Group เขาได้ forecast เอาไว้นะครับ ก็คือ revenue นะจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะในตารางเนี้ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเติบโตนะนะครับ อันนี้เป็นการ forecast นะ forecast นะครับ เน้นย้ำ forecast นะ จากประมาณสักแสนแปดหมื่นนะ แต่ปีนี้ดูเหมือนจะลดลงนะ จากปีที่แล้วแต่ไม่มากนะแสนแปดหมื่นล้านนะ ขึ้นมาเป็นประมาณเกือบสองแสนล้านอ่ะนะ ก็ประมาณแสนเก้าหมื่นแปดพันนะ เป็นการ forecast นะครับ ก็ลองไปติดตามดูว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะ จริงอย่างที่ที่ที่เขาทำนายเอาไว้ไหมนะครับ ก็ดูดูกำไรเลยกำไรก็ดูเหมือนทรงๆนะครับ เนื่องจากว่าจากประมาณ สองหมื่นแปดพัน ลดลงจากปีปี สองพันสิบเก้า ดูเหมือนจะพีคนะ เป็น สามหมื่นหนึ่งพัน พอมาปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็ยัง สองหมื่นแปดพัน อยู่นะ ก็เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็เดี๋ยวนี้มันจะมีเกี่ยวกับดาวเทียมอินเทอร์เน็ตนะ อินเทอร์เน็ตดาวเทียมเราก็ต้องเฝ้า คือเราไม่ได้บอกว่ามันจะมาแบบพลิกฟ้าพลิกดินอะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าดาวเทียมอินเทอร์เน็ตที่เข้ามาเนี่ยเราต้องจับตาดูนะครับว่า แต่ว่าถ้าผู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้บริหารที่เก่ง กิจการที่เก่งเขาก็จะจับกระแสแล้วก็พลิกมาเป็นจังหวะที่ดีของเขาได้นะ ก็ต้องติดตามนะครับ อย่างฟันธงอะไรไม่ได้อะตอนนี้นะ แต่ว่าแน่นอนที่สุดคือเริ่มมีคู่แข่งเข้ามานะครับ ก็กำไรก็ทรงๆอ่ะทรงตัวนะนะครับ Profit นะเปอร์เซ็นต์ Profit ก็ Profit ถือว่าสูงนะครับ ก็ประมาณ สามสิบหก สามสิบห้า นะ อันนี้เป็นเป็นเป็นการทำนาย ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยเป็น forecast หมดเลยนะ คือการทำนาย แต่ว่าตรงนี้เป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นแล้ว สิบ สองพันสิบแปด สิบเก้า ก็เรียกว่า Gross Profit ก็รักษาอยู่ในระดับสูงนะครับ คือธุรกิจเนี้ยผมว่าก็ยังเป็นธุรกิจที่ดีอ่ะนะ คือแบบกำไรดีอ่ะ พูดง่ายๆ ส่วน Net Margin ก็สอง digit นะ สิบสี่จุดแปด สิบสี่จุดสี่ ถือว่าสูงนะครับ สูงเลยนะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเรื่องหนี้นะ เราต้องดูเรื่องหนี้นิดนึง อ๋อ นี่เดี๋ยวนี้หนี้ ADVANC นี่ก็สูงเหมือนกันนะ ก็ประมาณ สองแสนล้าน ผมเมื่อก่อนภาพภาพของผมก็คือ TRUE จะเป็นบริษัทที่มีหนี้สินสูงนะครับ อ่า ตอนนี้ไม่แน่แล้วนะ ADVANC ก็เริ่มเริ่มเริ่มสูงขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อาร์ โอ อี ก็อยู่ในระดับ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ลองไปดูว่าเขาทำนายอนาคตแบบนี้ ข้อที่หนึ่งแม่นยำไหม ข้อที่สองแบบนี้เราพึงพึงพอใจไหม ดู dividend ดีกว่า เขามี dividend ไหม เขาอ่าตารางนี้ไม่มี dividend นะ แต่ว่าลองไปดู ลองไปคำนวณเอาก็ได้นะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าบริษัทไหนเนี่ยจ่ายปันผลครึ่งหนึ่งของกำไรก็เอาหารครึ่ง แล้วก็หารด้วยจำนวนหุ้นเราก็จะรู้แล้วครับปันผลต่อหุ้นเท่าไหร่นะครับ ไม่ยากนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูภาพรวมนะ สรุปภาพรวม อันนี้จะเป็นสรุปภาพรวมนะครับ ก็เขาบอกว่า ARPU ก็คือยอดต่อบิลนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะลดลงนะครับ ลดลงไปเรื่อยๆ มันเป็นการแข่งขัน ภาพการแข่งขัน ส่วนหมายเลขก็ประมาณสัก สี่สิบจุดเก้า ล้านเลขหมายนะ ก็จริงๆลดลงนะ เพราะว่าเมื่อก่อนผมจำได้ประมาณสัก สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อะไรประมาณนี้นะ นะครับ ก็ดูว่า ห้าจี Mobile Package เนี่ยมันจะมาช่วยทำให้ดีขึ้นไหมนะครับ พี อี ที่เขาให้ก็ประมาณ สิบแปด เท่า สิบเก้า เท่า สิบแปด เท่าสูงหรือไม่สูงนะ ไปพิจารณานะ กับการที่ว่ากำไรจะเป็นแบบเนี้ยในอนาคตนะ พี อี ในอนาคตเขาก็ให้ สิบ สิบ กว่าเท่านะ พี บี วี ก็ อ่า เก้า เท่า หก เท่า ก็เป็นเรื่องปกตินะ ของ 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 อ่า นี่เขามี dividend มาด้วยนะ อ่า เขาจะมีการทำนาย dividend ของปี สองพันยี่สิบ ปีนี้อาจจะได้สัก หกบาทเจ็ดสิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ก็ หกบาทหกสิบ อ่า หกบาทหกสิบ ตังค์นะ แล้วก็ปี ยี่สิบสอง หกบาท คือ dividend ไม่ค่อยขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ถ้าคิดต่อราคาก็ถือว่ายัง ยังโอเคอยู่นะ สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ อี วี อี บี ไอ ที ดี เอ ก็ต่ำสิบเท่าถือว่าถูกนะ แต่กิจการที่ถูกก็ไม่ ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ว่าแย่เสมอไปด้วยนะ นะครับ ลองไปดูเองนะ เรื่องราคาเป้าหมายอะไรท่านก็ไปดูเอานะ ใครอยากได้ย้ำอีกที ใครอยากได้บทวิเคราะห์ฉบับเต็ม ก็สมัครเรียนคอร์สหุ้นกับนายแว่นลงทุน หรือก็จะได้เข้ากลุ่มคุยหุ้น ซึ่งผมจะเอาบทวิเคราะห์นี้ไปโพสต์ใน ในกลุ่มนะครับ แล้วก็หรือว่าจะสมัครกับ Country Group เลยก็ได้ สมัครเทรดหุ้นธรรมดาเนี่ยแหละนะ ได้คอมมิชชั่นล้านละเจ็ดร้อยห้าสิบไม่มีขั้นต่ำถือว่าถูกมากๆ ต้องผ่านเพจนายแว่นลงทุนด้วยนะครับ ใครอยากจะสมัครหรืออะไรเนี่ย ก็ใต้ลิงก์นะครับ ใต้ใต้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์ให้เข้าไปกรอกรายละเอียดกรอกเสร็จปุ๊บ ก็รอเจ้าหน้าที่ติดต่อไปนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะมีโปรโมชั่นเฉพาะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ดีลนี้นะ ก็อีกแค่ไม่กี่วันแล้วอ่ะ อีกวันพุธนี้นะครับ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ ผมก็ขอร่วมกับเขาด้วยนะ ก็คือ อ่า ถ้าสมัครคอร์สออนไลน์กับนายแว่นลงทุนก่อน สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะได้อีบุ๊กเล่มนี้เพิ่มไปอีกเล่ม ปกติจะแจก สาม เล่ม บวกเล่มนี้ไปก็เป็น สี่ เล่มนะครับ แล้วก็ได้สิทธิ์เข้ากลุ่มคุยหุ้นอย่างที่ว่านะครับ เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ ผมจะแถมอย่างอีกอันนึงให้ด้วยก็คือให้สิทธิ์เข้ากลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี นะ กลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี นะนะครับ ใครสนใจรีบสมัครเข้ามานะครับ สำ- สำหรับคนที่เคยสมัครแล้วอยากเข้ากลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี ก็ซื้อ อีบุ๊ก ก็ได้นะครับ ก็จะได้เข้ากลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี จะมี อีบุ๊ก ชุดเฟ้นหาหุ้นหลังวิกฤตนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ADVANC กันนิดนึงนะ ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดนะ ก็ลองดูนะครับว่าน่าสนใจขนาดไหนนะ ADVANC นะครับ เดี๋ยวถ้าเราดู อ่า ราคากราฟ ดูกราฟ ดูกราฟ ดูกราฟนิดนึง ช้านิดนึงนะ โอเค ผมใช้ของ Finnomena Stock เท็น Year อ่า ดูเหมือน เหมือน เหมือนจะเริ่มพ้นน้ำขึ้นมานะ นัก นักเทคนิคลอง ลอง ลองไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าเป็น week นะครับ week เป็นยังไง <coughs> ดูดีนะ ดูดีนะครับ ลองไปพิจารณากันเองนะ เรื่องกราฟเนี่ยก็คือผมว่าแล้วแต่จินตนาการของท่านเลยนะ นะครับ ผมไม่สามารถที่จะรับผิดชอบเกี่ยวกับ อ่า การที่ว่าบอกราคาเป้าหมายอะไรเงี้ย ผมรับผิดชอบไม่ไหวนะ เพราะว่าเงินท่านท่านต้องดูแลด้วยตัวเอง ผมก็เน้นย้ำนะ คนที่มาเรียนคอร์สกับผมเนี่ย ก็ผมก็จะเน้นวิธีนะ ไม่ใช่เน้น ไม่ใช่เน้นตัวหุ้นนะครับ เน้นวิธีหาหุ้นนะครับ แล้วกรณีศึกษาที่ผมเอามาทำในคอร์สเนี่ย ก็เรียกว่าเอาวิธีไปใช้นะ ไม่ใช่ซื้อหุ้นตาม แต่ซื้อหุ้นตามได้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่ว่าเอาวิธีไปใช้นะครับ เพราะว่าคนเรามันมีถูกมีผิดกันได้นะครับ บางทีสิ่งที่ผมคิดอาจจะผิดก็ได้นะ มัน มันท่านต้อง ต้องดูแลเงินของท่านให้ดีอ่ะ ผม ผมคิดว่าแบบนั้นนะ อ่ะ ถ้าใครสนใจคอร์สก็ผมให้ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ สามสามสาม นะครับ ก็จะมีถอดรหัสอ่านงบการเงินฉบับจับมือทำ สร้างพอร์ตเงินล้านหุ้นเติบโต เฟ้นหาหุ้นเติบโตในงบการเงินนะ สนใจก็สมัครกันมาได้เลยนะครับ ก่อน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ผมมีแถมเพียบเลยนะ แถมหนังสือ อีบุ๊กสี่เล่มได้เข้ากลุ่มคุยหุ้นหนึ่งกลุ่ม แล้วก็กลุ่ม ไลน์ วี ไอ พี อีกหนึ่งกลุ่มนะครับ สนใจก็เข้ามาได้แล้วถ้าใครอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินก่อนปี สองพันสามสิบ นะ ติดตามเพจเราไปเรื่อยๆนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีคนทำได้นะ แล้วก็ถ้ามีผู้ที่มีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นเนี่ย ก็สังคมเศรษฐกิจย่อมดีขึ้นนะครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะ แล้วก็อิสรภาพทางการเงินผมบอกเลยว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนอยาก บางคนมีความต้องการใช้เงินเท่านี้น้อยไม่มาก ก็มีอิสรภาพทางการเงินได้ง่ายนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ท่านเลยนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้กำหนดตายตัวว่าเฮ้ยอิสรภาพทางการเงิน การเงินคุณต้องมีเงินเป็นพันล้านอะไรเงี้ย มัน มันทำไม่ได้ทุกคนหรอกครับนะ นะครับ แต่ว่าเอา เอาที่แบบว่าเราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องทำงาน ส่วนถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย ท่านจะทำงานต่อนะ หรือว่าท่านจะหยุดทำงานพอใจแล้ว คิดว่าพอแล้ว อันนี้แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ผม ผมเลือกที่จะทำงานต่อ แต่ว่าผมเลือกทำงานที่ผมสนุกกับมันนะ อย่างเช่นงานที่ผมทำทุกวันนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ ก็กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันนะครับ หรือคอมเมนต์กันมาก็ได้ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดี